สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แถหน้าตาเฉย ประยุทธ์ ธนกร เมินคนกล่าวหาก๊อปปี้คำพูดโอบามา ลั่น ผู้นำก็คิดเหมือนกันได้ บิ๊กตู่ เมินคนกล่าวหาก๊อปปี้คำพูดโอบามา ถามกต.แจงแล้วไม่มีปัญหา ชี้ผู้นำแต่ละประเทศมีความคิดเหมือนกันได้โฆษกรัฐบาลแจง สปีชนายก ซ้ำ เพราะบิ๊กตู่มีแนวคิดสอดคล้องกับผู้นำทั่วโลก เมื่อเวลา 17:20 น.วันที่ 3 พฤศจิกายน ที่ท่าอากาศยาน 2 กองบิน 6 บน.6 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ภายหลังกลับจากการประชุม COP26 ที่เมืองกลาสโกว์ว่าการเดินทางไปประชุมครั้งนี้ ตนมีศักดิ์ศรีของประเทศไทยไปด้วย โดยตนทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิบัติตัว การเตรียมการต่างๆ ซึ่งมีกระทรวงการต่างประเทศ โดยนายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ร่วมคณะไปด้วย รวมถึงคำกล่าวถ้อยแถลงต่างๆในเรื่องของถ้อยแถลง ผมก็ทราบเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ผมไม่ให้ความสนใจที่มีบางคนออกมาพูดว่าเหมือนกับคนนั้นคนนี้ คำว่าผู้นำเขาคิดเหมือนกันได้ ตรงกันก็ได้ แล้วผมก็จำไม่ได้ว่าใครพูดอะไรไป ดังนั้นมันจึงอยู่ในถ้อยแถลง แล้วผมก็ถามกระทรวงการต่างประเทศว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ ในเรื่องของการใช้คำว่า Plan B คำว่า Plan B เป็นศัพท์ของกระทรวงการต่างประเทศ เวลาพูดหรือทำอะไรต่างๆ ก็มีทั้ง Plan A และ Plan B ซึ่งทุกประเทศก็ใช้เหมือนกัน นายกกล่าวว่าสิ่งที่ผมเน้นย้ำไป คือโลกเรามีใบเดียว เราไม่มีโลกใบใหม่อีกแล้ว ที่จะให้ลูกหลานอยู่ต่อไป ถ้าเขาทำให้โลกใบนี้เสียหาย ซึ่งในการแสดงความคิดเห็นต่างๆ ของผู้นำแต่ละประเทศหรือตัวแทน ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่รับความเดือดร้อนจากภาวะโลกร้อน ดังนั้นประเทศไทยต้องพลิกโฉมประเทศ ทั้งประเด็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจและอื่นๆ ซึ่งรัฐบาลทำมาแล้วทั้งหมด แต่ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนจะมีความเข้าใจและมองอนาคตร่วมกัน เราถึงจะพลิกโฉมประเทศไทยได้ ด้านธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกในฐานะตัวแทนประเทศไทยต้องการเน้นย้ำถึงจุดยืนและเจตนารมณ์ของไทยในเวทีระหว่างประเทศ ว่าไทยมีความมุ่งมั่นและพร้อมร่วมมือกับทุกประเทศและทุกภาคส่วนเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันในการแก้ปัญหาครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของโลกเพราะภารกิจนี้คือความเป็นตายของโลกและอนาคตของลูกหลานของพวกเราทุกคนซึ่งแนวคิดดังกล่าวสอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับผู้นำประเทศอื่นที่ต้องการและมีความตระหนักรู้ร่วมกันในเป้าหมายที่จะยกระดับการแก้ไขปัญหาภูมิอากาศอย่างเต็มที่และด้วยทุกวิถีทางเพื่อให้ประชาคมโลกบรรลุเป้าหมายเดียวกันส่วนที่มีคำคล้ายกันคือเรื่อง No Plan B อยากให้เปิดใจและมองว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ทั่วโลกควรให้ความสำคัญและตระหนักถึงในประเด็นปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เราไม่อาจนิ่งเฉยได้โดยนายกต้องการย้ำให้เห็นว่าหากพวกเราทุกคนยังนิ่งเฉยไม่แก้ปัญหาอย่างจริงจังเราไม่อาจมีแผนสำรองหรือแผนสองในเรื่องนี้ได้เพราะโลกของเรามีแค่ใบเดียวซึ่งหมายความว่าโลกไม่สามารถรอคอยได้อีกแล้วต้องลงมือแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้และอีกนัยยะหนึ่งคือหากข้อตกลงในปัจจุบันไม่สามารถบรรลุได้เราจะวางแผนให้โลกมีความมั่นคงมากขึ้นได้อย่างไร นายธนกรกล่าวว่าที่ผ่านมามีผู้นำโลกหลายท่านที่ได้เคยกล่าวในประเด็นที่คล้ายคลึงกันนี้อาทินายบันคีมูนอดีตเลขาธิการสหประชาชาติเมื่อปี 2014 นายบารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเคยกล่าวไว้ในเรื่องแผนพลังงานสะอาดของสหรัฐสมัยดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2015 นายเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสในสภาสหรัฐ US Congress เมื่อปี 2018 นายจอห์นเคอรีอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐและนางสาวเกรตาทันเบิร์กนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมดังนั้นความคล้ายคลึงในเรื่องคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่เรื่องผิดเนื่องจากผู้นำระดับโลกล้วนมีแนวคิดที่สอดคล้องกันในการแก้ไขปัญหาภูมิอากาศของโลกและต่างเห็นพ้องมองว่าทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันวางแผนสำคัญแผนเดียวกันไม่มีแผนสองเพราะโลกของเรามีเพียงใบเดียวเท่านั้น โฆษกประจำสำนักกล่าวว่านายกให้สัมภาษณ์ภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจการเข้าร่วมประชุม COP26 และเดินทางถึงประเทศไทยว่าทราบถึงกระแสข่าวดังกล่าวดีและกล่าวว่าไม่ได้ให้ความสนใจผู้นำสามารถมีความคิดเหมือนกันได้โดยถ้อยแถลงดังกล่าวนายกต้องการเน้นย้ำว่าโลกเรามีใบเดียวไม่มีโลกใบใหม่ให้ลูกหลานเราอีกแล้วถ้าหากเราทำโลกเสียหายซึ่งในที่ประชุมผู้นำทั้งหมดกว่า 120 ประเทศ ยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริง และในฐานะที่เป็นผู้นำในเวลานี้ต้องปฏิบัติให้ได้ ที่ผ่านมา 3-4 ปีอาจจะช้าเกินไป ในการที่จะลดอุณหภูมิโลกให้ลดลง และวันนี้โลกก็เตือนเราแล้ว ภัยพิบัติต่างๆก็เริ่มมากขึ้น นอกจากนี้นายกก็ได้นำเสนอถึงสิ่งที่ประเทศไทยทำได้ และทำมาแล้ว โดยในคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีก็ได้ชี้ชัดถึงสิ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้ว และประกาศว่าไทยพร้อมร่วมมือ โดยรัฐบาลเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญ เป็นหน้าที่ของผู้นำในเวลานี้และก่อนหน้านี้ และต้องมองทั้งปัจจุบันและอนาคต เชิงรุกและเชิงรับ ต้องการให้ประเทศไทยพ้นจากประเทศรายได้ปานกลาง ตามนโยบายในการพลิกโฉมประเทศในทุกด้าน แต่ก็ขึ้นกับประชาชนทุกคนจะเข้าใจและมองอนาคตร่วมกัน โดยได้กำชับทุกหน่วยงาน ทุกคณะกรรมการให้บูรณาการการทำงาน โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ